การยิงประตูหมายเลขหนึ่งทำ marker cone 10หลักแล้วทำระยะที่2หลักและวางอีก2หลักที่ระยะ2หลักที่สองประตูอันเดนโล่ far force ไปที่ในเลี้ยงบอลรอบหลังและที่เสาไกล by moving the cone จุดนี้การยิงประตูเอาไปในต่างข่ายไม่ใช่เรื่องสำคัญความแม่นยำและสมาธิต่างขั้วสุดที่สอง now full volley ให้วัวเล่เต็มแรง eyes on the ball. ball, taking the ball from the side, across the board with thumb, Striking through the middle the ball. You hear it? <laughs> left foot, ankle lock. Yeah. good technique. Look <laughs> at the ball, and the ball across, okay? Ready? Hey. Hey. Close to goal so they develop positive feelings about this finishing experience. Hitting the net early and often. Hey. number three. Hey. Hey.

ประตูประจำยูี่แต่รับสัตผัสวันทูส์ที่เป็นที่หนึ่งสองอย่างง่ายเชิ่อต้นไรแล้วการเปลี่ยนทิศทางดูท้่ไงบริลารสนามและ finishing เงยหน้ามองก่อนตัดสินใจยิงและจบสกอร์ ทมไปสกอร์ทีมุสูงแข่งขันกดฬชื่อแทกเือดูว่าทีมใดจะทำประตูได้มากที่สุดในเวลา2อนาทีแกนทักคิวบอลให้กับเส้นรูปแทนตัวเองอย่างเกรง้ามประตดันั้นให้พิจารณาหลักที่อยู่ห่างประตูสี่อที่ไม่เพื่อรับบอลจากโกลทีมคนต่อไปหมายเลขที่หกเป็นการแงขนระหว่าง 35 by 35 field. Rapid fire shooting, shooting, Omic, Any Chawar, the beginning The teams begin their the the, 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 be the, the the Players start as soon as they crosses the halfway line to show shot, we the map. เรือประเคนไม่ตรงหลังยังจะพลิ้นตัวรูปกระเด้งยังนั่นให้ลามเข้าประกบตรงที่ใส่รุกหลอกว่าจะส่งไปทางขวาแต่ให้ไปทางซ้ายย่าชาญกับและยิงเรียกที่เสาไกลกระโดดและส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้วก็ส่งลูกไปทางขวาแล้วก็ส่งลูกไปทางซ้ายแล้ว ฟึกที่แปดวันดีวันก่อ์ในแบบหนึ่งต่อหนึ่งเซฟที่พีชนะสามสิบคูณยี่สิบลาแทคิรุิ่รุ่มละรับบอลมาจังไปรับบอลและวิ่งเข้าไปต่อยดันรเล่นแบบนเดียวจบได้รับการเัดสินจากฝ่ายรุ่วจเกมวัมออทเวร์การยึนตำแหน่งและการหลอกล่อได้มาจัฝ่ายรับ ฝ่ายรุกและฝ่ายรับสลับบทบาทกันหลังจากครบในแต่ละรอบเพื่อให้ทั้สงสองฝ่ายจะได้มีโอกาสทั้งรุกและรับเรียนนักเรีนใช้จังหวะการเคลื่อนที่ที่เขาชอบได้เองเกูขี่ปัจจุบันสามประตูก็สามารถโดนกับพวกเขาได้นำมายเลขสุดที่เจ้า ทีวีนฟนการเล่สามต่อามรอบที่โดยมีโพชทีมแะทีมประบข้ามาให้การแต่ละทีที่พยายามที่จบทำประตูให้กับทีมที่ทำประตูได้ให้เล่นต่อไปและทีมที่จอชล์การ์ดออกให้ทีมต่อไปเพรามันเร่องง่ายเทาไร่ให้ฮาทุกครั้งไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน Number 10เบลฟอร์ที่สิบ 6v6 ใน26ประตูใน22สนามขนาด50ตุรกีหลาประตูตาประตูประจำที่แต่ละด้านของประตูขนาดเสียสามตุรกี56ต่างส o a l แต่ละทีมเล่นกต่อ6ที่ดันได้ด้านดนึ่ของประตูทีมสามารถเล่นอีกในประตูก็ได้แต่ต้องเล่นจ่ออยู่เท่านั้นในระยะ6หลา

ให้ทีมเล่นแบบสนุกตลอดโดยบริษัทที่ทำได้ที่ร้านตัวรุกตลอดในทุกๆทักษะที่มีซึ่งจะเล่นท่าเดียวกับที่ได้ต้องวอล์ก The field is oversized, turn corners and make long catch จะให้ใหญ่เกินเกินที่จะกระตุ้นให้เกิดการเล่นโตขึ้น Players can score within six minutes of a successful possession, แต่ที่ไม่ก็ทำได้ทำได้ก็จะได้ต้องวอล์ก ต้องเริ่มเกมใหม่ให้เร็วเพื่อรักษาจังหวะของเกมเอาไว้มาเล่นยางุกสนานด้านดอปไปสู่ด้านสายเร็วโดยมีการยิงประตูและได้ประตูให้บอลตลอดตัวการตั้งหลักของกองหลังเอาเป็นเป้าหมายของเกมนี้แนวคิดของเกมนี้ก็คือการเล่นรวดเดียวและเร็วในการเลื่อนที่ลงตามสนามเกมจะใช้เวลาในการเล่นไป่นาตามจำนนนิของโค้ชและผู้เล่นจะ และยิง่งไม่ได้บ่อยที่สุดมันเป็นเกมที่ผู้เล่นทุกคนในสนามจะต้องออกแรงเยอะและเหนื่อยมากโดยเฉพาะผู้เล่นที่ทำหน้าที่เป็นตัว เขาจำเป็นจะต้องเข้ากดดัานสอบใถ้าเป็นกองหลังและจะต้องพยายามมีเรื่อยๆในเวลาที่พวกเขารู้สึกเสื่อมไปจนกระทั่งจบเกมฉันชอบการตื่นเต้อย่างเต็มท,ท,ที่จะให้ผลตอบรับการติดการยิงแบบนี้นะครับคุณยิงก็ต้องยงิยงทีม